ชาวไร่ยาสูบเพชรบูรณ์ร้องรัฐ ทบทวนภาษียาสูบ ตั้งกองทุนเยียวยาชาวไร่ ชาวไร่ยาสูบเพชรบูรณ์วอนรัฐบาลใหม่ แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ ปรับโครงสร้างภาษียาสูบ จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือชาวไร่ ลดความเดือดร้อนทั้งอุตสาหกรรม ในโอกาสที่สมาคมชาวไร่ยาสูบเบอร์เล่จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น ที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ ภายในงานมีชาวไร่ยาสูบเข้าร่วมกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ คน โดยนายสงกรานต์ ภักดีจิตร นายกสมาคมชาวไร่ยาสูบเบอร์เล่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้กล่าวว่า ความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกยาสูบตลอดหลายปีที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่ามาจากการปรับโครงสร้างภาษีแบบสองอัตรา ซึ่งควรจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรม แต่กลับกลายเป็นผลร้ายทำให้เกิดทั้งบุหรี่เถื่อน โควตาการปลูกลดลงติดต่อกันมากว่า ห้า ปี และผู้รับเคราะห์คือชาวไร่ยาสูบ สามหมื่น ครัวเรือนทั่วประเทศไทย โดยปัญหาจากการขึ้นภาษีสัมปทานมิตบุหรี่ เป็นปัญหาหลักที่ชาวไร่อยากเห็นรัฐบาลใหม่แก้ไขอย่างเร่งด่วน เพราะเป็นต้นตอที่ทำให้ชาวไร่ยาสูบจังหวัดเพชรบูรณ์โดนลดโควต้ารับซื้อใบยาจากการยาสูบแห่งประเทศไทย ห้า ปีติดต่อกัน ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลควรทบทวนการปรับโครงสร้าง ปรับภาษีอีกครั้ง เพราะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุได้ดีที่สุด สำหรับเรื่องกองทุนช่วยเหลือนั้นสามารถแบ่งมาจากภาษีสัมปทานมิตที่เก็บได้มาจากการขายปลีกบุหรี่ ซึ่งเป็นเงินที่มีอยู่แล้ว ชาวไร่เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อให้เกิดเงินจำนวนนี้ ก็ควรมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์เช่นเดียวกับหน่วยงานรัฐอื่นๆ เพราะปัจจุบันชาวไร่ยาสูบต้องแบกรับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ทั้งค่าปุ๋ย ค่าน้ำมัน ค่าไฟ ไหนจะต้องรับมือกับภัยธรรมชาติที่คาดการณ์ไม่ได้ สวนทางกับราคารับซื้อและโควต้าที่ลดลงทุกครั้งที่ต้องการความช่วยเหลือ ภาคีชาวไร่ต้องรวมตัวกันไปเรียกร้องเอง ไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลเหมือนพืชชนิดอื่น จึงคาดหวังที่กองทุนจากรัฐบาลบรรเทาความเดือดร้อนในระยะยาว มิเช่นนั้นอาจมีหลายครอบครัวต้องสูญเสียอาชีพ เนื่องจากไม่สามารถแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นได้ ทั้งนี้ชาวไร่ยาสูบที่มาร่วมประชุมได้ร่วมกัน แปะสติกเกอร์โหวตสิ่งที่ต้องการให้ภาครัฐเข้ามาเร่งช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และได้มอบผลโหวตระบุความต้องการให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆของชาวไร่ยาสูบ มอบแก่ผู้เกี่ยวข้อง โดยในที่ประชุมได้มีผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์เขตสอง นายจักรรัตน์ พัวช่วย และผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเพชรบูรณ์เขตสาม นายบุญชัย กิติธาราทรัพย์ จากพรรคพลังประชารัฐ ร่วมรับปัญหาของชาวไร่ยาสูบจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อช่วยเป็นปากเสียงให้ชาวไร่ต่อไป วลีสุวรรณรายงาน